สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สบายดีกันสุผู้สุคนนะพี่น้อง ก็มาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันในคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ ที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ลืมวันลืมคืนแล้วพี่น้องจ๋าเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินเนาะ <laughs> สำหรับในคลิปนี้เกดจะพาเพื่อนๆไปเก็บพริกที่สวนนะคะที่ฟาร์มที่เกดมาซื้อของเมื่อคลิปก่อนๆนะคะ ที่ว่าเขา self service นะคะ ซื้อเองขายเองนั่นแหละค่ะ คือเกดมากับบอสนะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปเก็บในฟาร์มของเขานะคะ แต่บอสนี่คือเป็นคนที่เขารู้จักแบบสนิทนะคะ เขาก็เลยอนุญาตให้บอสเข้าไป เกดก็เลยมากับบอสนะคะ เกดก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ โอเคไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เกดก็มาถึงที่ฟาร์มแล้วนะคะ ขับรถจากบ้านเกดมาที่นี่ก็ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ
นี่นะคะ ฟักทองของเขาก็ ออกมาแล้วนะคะ เป็น ฟักทองลูกใหญ่มากๆนะคะ นี่เขาเอาไว้ประดับตกแต่งบ้านในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่ใกล้จะมาถึงเนี่ย นี่ลูกละแปดเหรียญนะคะสองร้อยสี่สิบลูกใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋าใหญ่แห้งเลย <laughs> ใหญ่แห้งแล้วก็มีหลายราคานะคะ อันนี้เป็น ลูกเล็กกว่าเมื่อกี้นะคะเจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดดอลลาร์ แล้วอันนี้ก็หกดอลลาร์นะคะ คือมีหลากหลาย ไซส์นะคะ มีทั้งสีขาว ข้างในจะเป็นสีขาวหรือเปล่าเก๋ก็ไม่แน่ใจนะว่าข้างนอกเป็นสีขาว ข้างในก็น่าจะเป็นสีขาวเนาะ ฟักทอง เอ่อ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่ นี่มีแต่งามๆเลยพี่น้องจ๋า ทางนู้นเขามีอ่า ข้าวโพดตัดมาเป็นต้นขายด้วยนะคะ แล้วก็มีฟางเป็นก้อน อัดก้อนขายนะคะ อันนี้หน้า อันนี้หน้าตาเขาเขาตะปุ่มตะป่ำนะคะ นะ <laughs> ดู อันนี้เหรียญห้าสิบเซน ลูกละเหรียญเล็กๆนะคะ เจ็ดสิบห้าเซน ห้าสิบเซนมีทุกไซส์ทุกขนาดด้วยพี่น้องจ๋านี่เป็นฟางอัดก้อน นะคะก้อนละห้าเหรียญนะคะ ก็ใหญ่อยู่นะแล้วก็ ต้นข้าวโพดที่เขาตัดมาเป็นมัดๆนี่สี่เหรียญนะคะ มัดไว้นี่ นี่คือมัดนี้สี่เหรียญนะคะ คนเขาก็ซื้อไปประประดับบ้านกันนะคะ มีข้าวโพดเป็นฝักติดไปด้วยนะคะ เป็นข้าวโพดให้สัตว์นะคะ กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแข็งมากนะคะ แก่แล้ว
นี่คือพริกนะคะ พริกเบล สวยมากพี่น้องจ๋างามหลายค่ะเห็นบ่หน่วยใหญ่ใหญ่นี่คือเขาใส่ปุ๋ยนะคะเขาใส่ปุ๋ยมันก็อุดมสมบูรณ์เนาะคืองามมากๆค่ะ มีทั้งสีเหลืองสีแดงก็ก็ปลูกผสมกันนะคะ ต้นเล็ก ต้นเล็กๆนะแต่ว่าลูกดกมากเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋าใช่หมดเลยนะนี่มีแต่พริกเบลเห็นไหมพริกเบลโอ้งามงามแห้งงามแห้งเขาปลูกหลายอย่างนะคะ ทางฝั่งนู้นเป็นพริกเอ่อ jalapeno pepper นะคะโอ้ยงาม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 พี่น้องจ๋ามาทางนี้เป็น Brussels sprout นะคะ เหมือนกับกะหล่ำนะคะ หัวเล็กๆเนี่ยลักษณะนี่เห็นไหมคะ ลักษณะจะเป็นเหมือนกะหล่ำหัวเล็กๆนะคะ Brussels sprout ก็รสชาติก็คล้ายๆกะหล่ำนั่นแหละนะคะ คล้ายๆกะหล่ำปลี ก็นำไปผัดนะคะ ต้นใหญ่ มาทางนี้เป็นกะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลีเขาตัดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นแขนงนี่แขนงแขนงเล็กๆออก อันนี้เขาตัดไปเยอะแล้วนะคะ ทางฝั่งนู้นก็เป็น pepper นะคะ bell pepper สีเหลืองโอ้ยงามค่ะพี่น้องจ้าส่วนทางนี้เป็นแตงโมค่ะ พี่น้องจ๋าแตงโมค่ะ แตงโม แตงโมลูกเล็กๆเนาะเกดก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะเกดซื้อลูกใหญ่เออก็เครือตายหมดแล้วเนาะนี่แตงโมเขานี่อันนี้มีลูกใหญ่อยู่ลูกนึงนะคะ นี่ลูกใหญ่อยู่บอสขับรถขึ้นมานะคะ เกดก็จอดรถไว้ด้านล่าง โอ้ยเยอะมากค่ะพี่น้องจ๋านี่งามมากเลยเห็นไหมงามจริงๆอันนี้เป็นพริกหยวกนะคะโอ้มีสารพัดสีเลย <laughs> สีส้มสีแดงสีเขียวงามอีหลีพี่น้องจ๋า งาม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  ดูสิดูสิคือเยอะไปหมดเลยนะคะเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆนะคะ หนุนบอสแกกำลังเก็บนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกเชอรี่นะคะเป็นพริกเชอรี่ ดูลูกเขาจะเป็น กลมๆลักษณะนี้นะคะบอสแกชอบเอาไปทำเป็นยัดไส้นะคะแล้วก็ดอง งามพี่น้องจ๋างามงามงาม เกดพามาชมนะเพื่อนๆพามาชมค่ะเห็นไหมคะว่าคือลูกเขานี่แบบสวยงามมากนะคะ สวยงามมากแล้วก็ลูกแบบใหญ่มากๆเลยนะคะต้นเล็กๆเองนะแต่ว่าเขาแบบว่า คือ เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ ลูกเขาสวยๆนะคะ เกดก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปขายที่ไหนบ้างนะคะก็เห็นแต่เขาตั้ง ที่หน้าร้านขายนะคะ อาจจะมีเอาไปส่งใน market ในเมืองบ้างหรือเปล่าเกดก็ไม่แน่ใจนะคะหรือไปขายตาม market ต่างๆนะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋านี่ทางฝั่งนี้เป็น เอ่อ jalapeno pepper นะคะนี่ เกดจะให้ดูนะนี่คือ jalapeno pepper นี่นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเผ็ดนิดหน่อยนะคะเกดก็ชอบนะอันนี้อันนี้เกดชอบ นี่เดี๋ยวเกดจะให้ชมนะคะนี่นี่นะคะ jalapeno pepper หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเอ่อพริกเผ็ดนะคะ นี่ บอสแกชอบเอาไปดองนะ jalapeno pepper นี่บอสชอบเอาไปดอง เดี๋ยวไปดูทางฝั่งนู้นต่อบอสเดินไปทางฝั่งนู้นนะคะบอสเดินไปฝั่งนู้น นี่เป็นมะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วงเขาก็เยอะมากๆเลยพี่น้องจ๋าลูกดกมากค่ะเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมไม่ทราบว่าเขาจะขายทันเหรอคะคือมันเยอะมากๆค่ะเขาก็ขายเฉพาะแค่หน้าร้านนะคะเห็นบล็อกบอสอย่างนั้นนะคะ คือเยอะมากเลยค่ะแล้วเขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาแก่จนแบบว่าเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะคือเขาแก่มากแล้วอ่ะ แก่แล้วจนเปลี่ยนสีแล้ว คือเสียดายเนาะ คือเยอะมากๆคือก็เหมือนกับปลูกแล้วก็ ขายไม่ไม่หมดมันก็เสียดายของก็ทิ้งไปนะคะ นู่นทางฝั่งนู้นก็เป็นมะเขือเทศนะ เยอะเลยค่ะ
สวนนี่เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเขาก็ลูกงามงามพี่น้องจ๋าลูกใหญ่มากเลยเห็นไหมคะลูกใหญ่มากแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เสียบไม้ไม่ได้อะไรเลยนะคะก็คือปล่อยให้เขาเอ่อไปตามธรรมชาติลักษณะนี้เลยนะคะแต่ว่าแปลงทุกแปลงนะคะเขาจะปูด้วยพลาสติกนะคะ มะเขือเทศเขาไม่เป็นโรคเป็นอะไรเลยนะเขายังสดยังสวยอยู่เลยค่ะเต็มเลยมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องจ๋าอ่อนซ่อนเนาะอ่อนซ่อนอีหลีเด้โอ้ยมาเห็นจะสีไก่อ้อนซ่อนอ้อนซ่อนค่ะ <laughs> สวยงามนะคะคือเยอะแยะเลยนะ นู่นฟาร์มเขาใหญ่มากนะคะฟาร์มเขาใหญ่มากทางฝั่งนู้นเป็นข้าวโพดหวานนะเพื่อนๆเห็นไหมทางฝั่งนู้นเป็นข้าวโพดหวาน
สำหรับคลิปนี้เกดขอลาไปก่อนนะคะไว้คลิปหน้าเกดจะให้ชมว่าเกดได้อะไรมาจากฟาร์มนี้บ้างนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกดด้วยดีเสมอมาขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ